คำเตือน คลิปนี้มีการเล่นแบบ realistic หรือการเล่นแบบสมจริง เพราะว่าเราเล่นเกมในระดับยากสุด หากท่านผู้ชมใดดูคลิปนี้แล้วรู้สึกไม่ชอบ ไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยมาณคลิปนี้ด้วยนะครับ กลับนะเธอโตกับรายการมาโก Kori FushiNo ผมจะมาเล่นเกม Call of Duty Modern Warfare 2 Remastered นะครับผมครับในภารกิจที่ 1 นะครับผมนะ เรานี้เราก็มารับบทเป็น
Welcome to Polo Trigger 101.
รามิเรส นะครับผมนะ
Private Allen here is going to do a quick weapons demonstration to show you locals how it's done.
ตอนนี้เราอยู่กับจ่าฟอลลี่นะ ครับผมนะ
No offense, but I see a lot of you guys flying from the hip and spraying bullets all over the range.
จ่า นรกที่ชอบ สั่งเรานะครับผมนะ แต่ช่วงแรกเรา จะ
You don't end up hitting the damn thing and it makes you look like an ass.
เขาเรียกว่านะฝึกก่อนนะครับผม
Private Allen, show him what I'm talking about.
นะ ฝึกสอนให้พวกกับเหล่านอนๆนะครับ ไปเลยจิบ
Turn around and fire at the target.
กระบอกพระเอกของเรา4นะครับผม
You see what I mean? He sprayed bullets all over the damn place.
โอเค ไม่มีอะไรมากนะครับผม แล้วก็เล่นระดับ
You've got to hit your targets by aiming deliberately down your sights from a stable stance.
ยากสุดๆ เหมือนเดิม เพิ่ม เติมคือไม่แปลภาษานะครับผม
Private Allen,
เล่น อย่างเดียวเน้นเล่น
show our friends here how the Rangers take down the target.
อย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าผมเคยลองแปลภาษา แล้วปรากฏว่าผมไม่มี
Start first,
สมาธิในการเล่นนะ
then aim down your sight at the target.
ครับผมแทนที่จะโฟกัสกับเกมแต่กลายเป็นแบบว่า ไม่มีสมาธินะครับ ก็เลยช่างมันนะครับ
That's all there is to it.
อ่ะต่อเลยครับท่านฟอลลี่
You want your targets to go down? You got to aim down your sight.
สั่งอย่างเดียวเลยนะครับ
Now, if your target is behind light cover,
ขี้บน นะอันนี้จะเป็น ล่ามแปลภาษาแล้วผมเป็น
remember that certain weapons can penetrate and hit your target.
ล่าม นะครับ ที่มันยืนบนข้างๆนะผมเป็นล่ามให้กับเหล่าน้องๆนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่อัฟกันนะครับ
The private here will demonstrate.
อัฟกานิสถาน นะเรามาประจำที่
Last but not least,
เพื่อมาออกรบ ออกศึกนะครับ
you need to know how to toss a frag grenade.
โอเค หยิบระเบิดเราก็น่าจะ
Private Allen,
รู้ดีนะครับ
pick up some frag grenades from the table.
ระเบิด ลูก น้อยนงน้อยหนา
Toss the grenades out on the range to take out several targets at once.
ไปเลยจังหวะนี้ <coughs> ของโปรดของชอบ นะลูกน้อยหนาแข่งประเทศไทย 1 2 3 4 ไป แปะเรียบร้อยเหลือ
Good.
2 เป้า
Note that frags tend to roll on sloped surfaces,
มันก็ไม่ได้ไกลอะไรมากหรอกระเบิดอะ
so think twice before tossing one uphill.
นะแต่ถ้าโดนเต็มๆคือตายนะครับ
All right. Thanks for the help, Private Allen.
ครับผม สั่งเยอะจริงๆภาคเนี้ย
Now get over to the pit.
นะฟอลลี่
General Shepherd wants to see you run the course.
จริงจนกลายเป็นมีมเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยมีมีมเนี่ย เออ สั่งจนเป็นมีมเลยอ๋อลาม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  <laughs> เดี๋ยวไปหา เชปเปิร์ดนะครับผมเชปเปิร์ดเขาต้องการเรานะครับผมแต่ก่อนจะไปหาเชปเปิร์ดเนี่ยเราก็ต้องทำการฝึกซ้อมก่อน นะครับ สวัสดีครับดัน ร้อยโทห รือพันโทหรือพันโทวะ
Hey, Private.
ลืมละนะครับผมนี่เชปเปิร์ดมาแล้ว
Come back to the pit.
ยืนเกาอกอย่าง
Heard General Shepherd wants to pull a shooter from our unit for some special op.
แน่นเลยนะครับ
Anyway, he's up there in observation.
Desert Eagle กด 6ดูได้นะครับผมชอบ
Okay, good. So you already got your sidearm.
นะที่แบบว่าแบบ
All right, try switching to your rifle.
กดปุ่ม แล้วมันดูปืนเนี้ยชอบนะแต่เมื่อก่อนไม่มีนะ
Good. Now switch to your sidearm again.
แต่พอรีเมคมาปุ๊บก็โอเคแจ่มแมวเลยชอบนะ คอนเซปต์เดิมก็คือ ปืนหลักหมด ปืนพกควักเร็วเสมอนะครับ
You see how fast that was? And remember, switching to your pistol's always faster than reloading.
โชว์ให้กับเราเชฟเปิร์ด หน่อย
Well, smile for the cameras and don't miss.
ข
Shepherd's gonna be watching.
อเปลี่ยนจาก Desert Eagle เป็น9 มม ได้ ไหม
Best shooter gets to join the Prima Donna squad.
ขอก่อน เพราะว่านี่จะเป็นการ ฝึกนะครับ9
That's your thing.
มม
Okay, head on in.
พร้อมครับ
Timer starts as soon as the first target pops.
ไปลุยเลยเมื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา เล่นสดๆตอกสดๆ ไปบังว่ะเด็ก ปืนพกไป Let's go เสียวเด็กเนี่ย อ้าวขาดคนนึงช่างมันนะครับ
That's impressive, man. You made that force your bitch.
Veteran นะครับผม เวลาที่ผมทำได้ดีที่สุดคือ
Okay, head upstairs and pick up your team where you can go back in and
19 วินาที ครับผม เพราะว่าผมใช้ปืน SMG นะครับผม SMG มันเร็วนะครับไปลุยต่อเลยครับผมแล้วก็ Veteran นะครับ แยดแน่นอน คลิปนี้ Veteran นะครับ <laughs> Let's go Let's go ออกรบออกรบ
Move the damn bridge.
เดี๋ยวเวลาระเบิดความมันฟอลลี่ ไป
Everybody into your vehicles. We're moving out.
ลุยเลย แล้วรถเราอยู่ไหนเนี่ยเอาคันนี้คันนี้โทษโทษเอาเราก็ขึ้นด้วยดิ <laughs> ครับไม่มีอะไรมากนะครับผม เปิดเกมมาแบบมึนๆซ้อมแบบงงๆนะครับผม เราเป็นลามิเลสคนเดิมนะครับผม
We are the most powerful military force in the history of man.
<coughs> โอ้ยวันนี้
Every fight is our fight.
ผมเพิ่งหายป่วย นะเสียงไม่ค่อยจะ
Because what happens over here matters over there.
เสียงมันจะสะดุดไปหน่อยนะ ครับผมเสียงภาคของผมนะครับ
We don't get to sit one out.
ก็เป็นว่าต้องกราบขอไปด้วยนะครับ
Learning to use the tools of modern warfare is the difference between prospering a real people
ผม หายป่วยกว่าจะหายกว่าจะสางหาย ป่วยก็โอ้โหใช้เวลาอยู่นะ
and utter destruction.
ไม่ชอบสุดคือตอนป่วยนั่นแหละตอนป่วยทีก็คือแบบทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ผม
Can't give you freedom,
งานก็ต้องทำนะป่วย ก็ป่วยอีกนะฮะ
but we can give you the know-how to acquire it.
แล้วกว่าจะหายป่วยอีกคือ
That, my friends,
ก็ต้องมา สางป่วยอีก
is worth more than a whole army base of steel.
พอสางป่วยทีนั้นน่ะกว่า ร่างกายจะฟื้นฟู 100% นี่ คือหลายวันอยู่อะ
Sure, it matters who's got the biggest stick, but it matters a hell of a lot more who's swinging it.
เผลอๆนะ ป่าไปเกือบเดือนอะ นะ ป่าไปเกือบเดือนนึงเลยอะนะครับผมแต่ตอนนี้ผมใกล้ 100% แล้วนะครับผมยังตอนนี้
This is a time for heroes,
ยัง
not a time for legends.
80% อยู่เลยนะครับ จะเล่นเกมรอดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย
History is written by the victors.
แต่
Let's get to work.
งานก็ต้องทำมันเนาะ <laughs> ไปเลยลุยเชฟเปิดสั่งแล้ว lock and load นะฮะจังหวะนี้ ยังไม่หายสั่งไข้เลยแต่จริงๆแต่ยาที่หมอให้มาคือแรงมากนะตอนผมไปหาหมอหมอให้ยาแรงมากแล้วก็หายนะ แต่มันแรงจริงยาแรงถึงขั้นแบบว่าผมขับรถ ได้นิดแบบ ความสามารถขับรถคือหายไปหน่อยแหละ นะฮะไม่กล้าขับเร็วนะครับผม RPG เรียบร้อยผม เต็มเต็มหน้าเนี่ยนี่คือความต่างของ Remastered นะครับ ตอนแรกว่าจะเล่นภาค original แล้วแต่ว่า Remastered สนุกกว่า มันเพิ่มอะไรหลายๆอย่างที่เราทำให้เราน่าสนใจนะครับ ช่วงไหนผมเงียบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมเล่นระดับยากสุดนะครับผมแล้วก็ต้องใช้สมาธิในการเล่นนะครับ โจลูก แมนได้โอ้ยแม่งเข้าหน้า ยิงก้มลงไว้
Keep up the pressure on those RPG teams. If that bridge layer gets hit, We're swimming up! Allen, switch the M203.
จัดไปพี่น้อง M203 ไม่โดนไม่ถึง หลุด3หลุดเยอะอยู่ ยิงกดไว้
Hunter 2-1, this is Warlord. Solid copy. I have Devil 1-1,
บรรจุลุก
F-15s online, stand by for relay.
โอ้ยแม่ง
Flight of 2 F-15s, time on station 15
มากดไว้กดไว้กดไว้อย่าให้มันหลุดอย่าให้มันหยุดอย่าให้มันหลุดเยอะมาแล้วมา contact contact ลุยเลยพี่น้อง จุ
Up on the bridge, far side!
หมดยังเคลียร์ไม่มีอะไรไปยิงกดพวกนี้ต่อ มันถอยตรงไหนเนี่ยมันบอกมันถอยไปแล้ว <laughs> มันยังวิ่งอยู่เลยเนี่ย ยิงกดไว้ก่อน กันไว้ โอเคเคลียร์สะพานเสร็จยัง ต่อสะพานเดี๋ยวชักปืนพกก่อน กันฉุกเฉิน หมดละเคลียร์ สะพานเสร็จแล้วไป เฮ้ยมาดวลหนังโป๊อะไรตอนนี้เนี่ยโอ้โหเปิด Pornhub นี่มันเลย มา ขึ้นขึ้นขึ้นอุกาอุกาอุกา10 วิ10 วิ ฉากนี้รู้กันอยู่นะฮะ
Which building is it, sir? It's all one at 1 o'clock.
นี่บน ตึกเต็มเลย
And which building? The one at 1 o'clock.
นะ ไอ้พวกนี้ก็ถ่ายคลิป
Which one is it?
<laughs> โนเกีย 3310ถ่าย
The one on the left or the right?
คลิปได้นะครับ
The one on the left. Isn't this danger close for the task force?
<laughs> มันเลยที เนี้ย
Come on, since when did Shepard care about danger close?
เร็วหน่อยเมื่อ ไหร่ ระเบิดจะบึ้มวะ มาแล้ววิวโอ้โหเต็ม
That's what I'm talking about.
เต็มคำ ไอ้ยา ไปขับรถลุย
All right, we're Oscar Mike.
วิ่งไปวิ่งไปเอาทำอะไรทำอะไรทำอะไรติดอะไรกัน <laughs> เกมอย่าเพิ่งบั๊กตอนนี้ดิโอ้โธ่ ไปแล้วโช เช็ค
Hunter 2, making away.
บรรยากาศสวยนะครับ ข้างหลังก็เอา Stryker นะครับ โอ้ย ตึกโคนระดมฝุ่นเฟินเต็มไปหมดเช็คด้วย ระวังด้วยโคตรอันตรายเลยมุมเนี้ย เสียวอ่ะ บรรยากาศ horror สยองขวัญก็มาแล้วจังหวะ นี้
I got nothing, dude. This place is dead.
ทีม นู้น จอดรถทำอะไรวะนะ แวะดูหนังโป๊แน่ โอเค Stryker ลอดช่อง มีธงต้อนรับเราด้วย ธงฝั่งมันนะฮะไม่ใช่ ธงฝั่งเรา
All right, stay frosty, you guys. This is the Wild West. Roger that.
เฮ้ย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 ตู่สวย <laughs> ไปต่อ เลย
Watch those alleys.
ข้างหน้า contact หรือเปล่าแต่ว่าไม่พกอาวุธนะครับ ไม่พกอาวุธมันไม่ทำอะไรอันตรายกับเรามันแค่ยืนเฉยๆนะฮะ เมื่อกี้แวบๆอ๋อชาวบ้าน ไม่มีอาวุธนะครับแต่แปลกนะ มันยืนอย่างเดียว
I bet they're scouting us.
แต่เรายังยิงไม่ได้นะครับ
Yeah, but that don't mean we can shoot 'em.
ต้องให้มันยิงก่อนนะฮะตาม step ของทหารอเมริกันนะครับเฮ้ย
Can you see him? Can you see him?
sniper sniper นู่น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  เป็น minigun ด้วยยิงทันทีไม่ได้ ไม่ใช่ 50 cal ถ้า 50 cal ผมยิงไปนานนะ ไปชาร์จยิงเลย ชาร์จเลยชาร์จเลย ยิง minigun ก็ต้องระวังลูกน้องด้วยกระสุนมันกระจายมาก ไอ้แม่งเละ ยิงกดไว้ยิงกดไว้ เยอะไปเยอะไปเยอะไปถอยถอยถอย กาดไปกาดไป spam spam ที่หน้าต่าง เยียบเลยข้างหน้า ข้างบน ว่ามา ไอ้ รถชนไปชนไปยิงกดให้ เยี่ยม ไปเลยพี่น้องสแปมหน้าต่างสแปมบนหน้าต่างไปสแปมตึกสแปมตึก เฮ้ยหัวปี เรียบร้อยพี่น้อง จุกเลยจุกหมดตี้ ดึงหน่อยดึงหน่อย ไม่ทันว่ะไม่เป็นไรเราวิ่งเอง เฮ้ยหลบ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 
Tango breaking from cover. Is everyone all right?
เคลียร์ไหม
They're moving around upstairs.
Get the hell away from those windows and secure the top floor. Move! Move!
ไป let's go เช็คด้วย ลูกน้องแตก เคลียร์ ข้างบนเป็นไง
Get a flashbang in there!
แป๊บนึง แฟลช ไป ลบ เคลียร์ไหม ข้างหน้าไม่เคลียร์ grenade แป๊บนึงแป๊บนึง ให้ชัวร์เรียบร้อยชัวร์แล้วทีนี้ เราเสียเปรียบระยะใกล้นะ contact จุ เฮ้ยเสียง
Hunter 2-1 to Hunter 2-3. I have eyes on the school.
เคลียร์
Over. Squad, on me. Let's go.
ไปวิ่งไป
We are combat ineffective here. We are taking heavy fire from the school. Can you assist? Over. Keep together, 2-3. We're on the way. 2-1 out.
จุลุก จุลุก วิ่งมาว่ามา จุ ฟอลลี่เช็ค เดี๋ยวเช็คด้านหน้าให้
Hunter 2-1. We're in the school. Heavy resistance.
ฟอลลี่ลบฟอลลี่ลบ แฟลช แฟลช มา เช็ค โอเคโอเคไม่มีเอ้ยเขียก็บ้าแล้ว ตาย สแปมระวังด้วยบุกระวังด้วยนี่ระดับยากสุด โอกาสตายสูง เช็ค เคลียร์ สวัสดีครับ เคลียร์ สองคน เคลียร์ เคลียร์ หยุดยิงได้แล้วหยุดยิงได้แล้ว เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
Roger that, 2-3.
ดู Shepherd อยู่นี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 ่ <laughs> วิ่งไปแล้ว Shepherd ใน Modern Warfare เก่ามันกล้าหาญนะแต่พอมา Modern Warfare 3ที่มันทำใหม่ ดูกระจอกไปเลย เฮ้ย เช็ค เรียบร้อย กระดาษลังบางทีก็บังนะของ prop บางอย่างมันก็บังไง จุ บอทหนึ่งตัวก็ต้องระวังอย่าประมาท ศัตรูหนึ่งตัวระวัง มันสวนเราคือ 2-3 เม็ดตายได้นะบอกก่อนนะ
Hunter 2-1 actual to Overlord.
เคลียร์ เช็คอาวุธ โอเคไม่มีอะไรละ เช็คปืน ปืนเคลียร์ เดี๋ยวต้องกลับไปเช็ดละกลับไปล้างละ <laughs> ไปวิ่งไป กองกำลัง มากันเพียบ
Roger that, Overlord. Thanks for the tip. Out.
จุ เฮ้ยโอ้โหนี่ขนาดผมสาดไปเยอะเนี่ย เคลียร์ ไม่มีอะไรหรอก ขอบใจมาก ไปรวมทีม ไปจบคลิปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมถ้าผู้ชมอยากผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มันได้เลยนะครับโอเคที่ไปกันดูเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ subscribe ด้วยเนอะ
So how do I look?
Like one of the bad guys. Perfect for your undercover assignment.
So Makarov is the prize.
Makarov's no prize. He's a whore, a mad dog killer for the highest bidder. Just remember your new identity. It'll keep you alive. Welcome to the 141, best hand-picked group of warriors on the planet.
It's an honor, sir. When do I meet the rest of the team?
They're on a mission recovering a downed ACS module behind enemy lines.
Their feet wet?
Imagine they're just about freezing right now.